สวัสดีแฟนคลับนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ดูเวทีนะครับ ภาพหลุดภาพหลุด กำลังติดตั้งจอกำลังติดตั้ง ระบบแสงสีเสียงนะครับ ปีนี้หมอลำปีนี้เราเป็นคอนเสิร์ตหลากหลายสไตล์นะครับ ชะดำชะดำชะดำ ตรงนี้ก็จะมีฉากออกมาอีก ถึงตรงนี้ ถึงเหล็กตรงนี้ ความระยิบระยับ ติดตั้งเพิ่มเติมอันไหนยัง ไม่สมบูรณ์เราก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ไหนจะเป็น ตรงนี้อีกที่จะเป็นสีสีสีบันไดบันไดถ้าบันไดมีสีครบจะสวยมาก บันไดมีสีครบจะสวยมาก อันนี้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จริงๆนะครับย้ำ โอ้ยแดนเซอร์น้องใหม่ต้องติดมาร์กจุดเนาะ แดนเซอร์ปีแรก
สวัสดีครับ
โอ้ยเฮ็ดวงปีแรกจังได้จะว่าติดสติกเกอร์ blocking พี่น้องสงสารในเด้อ <laughs>
ทางดีที่สุด
เออ
พวกความเก๋ปาก
ก็ต้องมาเลยเหรอครูเออปีแรกเนาะจะมาตั้งแต่เนาะมันก็มีเด็กแต่เด็กใหม่ๆ แต่กระบะใส่กระบะไปแล้วตื้นกระบะว่าได้ไหมว่ามันเป็นผีเข่า
เดี๋ยวเรามาเก็บของทางมัน
ตอนนั้นมีกระบะเลือดเอาเฮ้ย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 
แต่ก็บอกเข้ามาแล้วเขาตกใจ
โต๊กจากกระบะมุนว่าเปลี่ยน
เกิดอะไรขึ้นกับฉันอะไรประมาณ
อืม ขอบคุณพี่แท็กพลันอยู่ด้วยพี่แท็กอยู่ไหนมาเปิดวงไหมนี่ พี่แท็กว่างไหมนี่มาเปิดวงผมไหมอุ้ย อยู่ใกล้ไม่ได้งาน กลางวัน คนอะไรหล่อจัง คนอื่น
ไม่คนอื่นครับบอส
หล่อมาก
คนอื่นครับบอส
เพราะเขาเล่นหุ่นนะเพราะเขาจะไปยุโรปไง พี่แท็กสวัสดีครับ
ครับไม่ได้มีแค่หุ่นนะครับผมมีอะไรไปโชว์เยอะแยะเลยครับผมกำลังฝึกอยู่เออ
อย่าบอกนะว่าเอาเอาขวดน้ำมาห้อยแล้วก็ เหมือน
ต้องรอดูที่ยุโรปเลยครับบอล ไม่มีแค่หุ่นนะครับผมไปยุโรปมีอย่างอื่นไปด้วยครับผม
อันนี้ก็จะเพิ่มเติมอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้ว่างนะครับนี่เราก็จะใส่เข้าไปอีก มันมันมาบ้านครบพี่น้องแต่ว่ากับเปิดเผยนิดๆหน่อยๆเพราะพี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งกันนะครับ ไม่มีอะไรหวงหรอก ผมไม่ค่อยหวงของ โอ้ยหน้าหยือมากตอนนี้กันแดดละลายแล้ว แบรนด์โซละลายแล้ว ไอ้แท็กพ่อเนี่ยแท็ก พี่แท็ก ขึ้นกล้องปะ ขึ้นกล้องไหมพี่ทำไมวะ ตัดแล้วครูเพราะว่า ครู มันมันใหญ่โพดไหม เป็นเป็นห่วงเงี้ยว่ามัน วาเว ไปทำไมตอนตอนตอนซ้อมหยอกเหรอ
มีเนาะตัดได้นิดเดียวไม่เป็นไรไม่เยอะ
อ๋อ เราจะเป็นแบบซ้อนแสงนะครับฉากไปไหม โดนแสงมันจะสะท้อนแสง พี่แท็ก เอฟ ซี ตัวยงเลยดูทุกไลฟ์ชมทุกไลฟ์เลย
เพราะว่าไอ้พวกเจ็ดเด็ก แล้วเหมือนกับอะ
ดูทุกไลฟ์ชมทุกไลฟ์เลย
ลมพัดแล้วปิวอะคุณ
<laughs>
แล้วไอ้ไอ้กลมๆล่ะ
ถ้าไปทางนี้ไม่เป็นคืนนั้น
ไอ้กลมๆให้
กลมๆให้มันใส่ไง
ให้ให้ผู้หญิงใส่ใช่ไหม
เออให้พวกเจ็ดไอ้ลูกว่าใส่ มันเต้นด้านหน้าไงใช่ไหมล่ะ
อ๋อได้ได้ครับ
มันอยู่อย่างนี้แหละ <laughs> ว่า
ตอนนี้ผมอยากซ้อมกับแมนแฟนมากเลย
นี่แหละมันมาแล้วแม่แฟนนะแต่ว่าต้องประกอบ
แม่แฟนหนูล่ะ
มาแล้วค่ะ
<laughs> อย่ามาทักนะฉันจำได้เพราะฉันคิดพอพอดี น้องฟุกอยากใส่มันแพ้เหรอ
ไม่ผมอยาก
บอกก็อยากใส่เหมือนกัน
อยากอยากรันก่อนครับเพราะว่าจะไม่รันกับแมนแฟนเลยครับ
เป๊ะเป๊ะ
เออแม่แฟนน่ะมันบางอย่างดอกเธอไปเตะมันถือกวน แม่แฟนก็แค่ถือมันได้ซื้อ
กลัวกลัวครับกลัว
เหลือมากมาก
เรื่องมากครู
ที่สุด
บอกเขากับสิ วันนี้ไม่ได้เปิดไฟให้ดูนะครับวันนี้แบบว่าเป็นให้ดูฉากดิบๆก่อนนะครับ ให้เบิ้งฉากดิบๆครับพี่น้อง โครงสร้างเรา เลิศ ไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือน เป็นกระจกหมดเลยนะครับ กระจกแผ่นใหญ่นะครับ เว้ย เห็นโรงพยาบาลฟินแลนด์ฉากอย่างคือกระจก ส่องหน้าก็ได้ ฉากบ้าบออะไรไปกระจกสองหน้าได้นะครับ
ล็อกไว้ก่อนแล้วลมมันมา ล็อกกันลมไว้
ที่นี่แล้วนะมันดึงได้ไกลอยู่แต่เชือกมันสั้นมันก็เลย ก็เลยเอาบังอยู่แต่อยู่
เดี๋ยวตอนนั้นเราค่อยแกะออกก็ได้
เออมันบอกว่ามันไม่หลอกพ้นไปแล้วล่ะ
ผ่านมาทักทาย สวย
อะไรอ่ะ
โซจึ้ง
อีกเยอะอยู่ครู
วันนี้จะเก็บโชว์ให้หมดวันนี้ต้องพอ แล้วต้องได้รัน รันร้อยเปอร์เซ็นต์แหละ
สาธุ
วันนี้คือรันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ นี่คือถ่ายอยู่
ถ่ายอยู่ เอาเอซี่เนี่ยผู้ชาติ
สวัสดีค่ะ
วันที่แปดมาเลยเนี่ยพูด ความเพียรความเพียรพร้อมในงานปีนี้ครับสำหรับงาน คอนเสิร์ตโตเกียวปกติคุณทำหมอลำเนาะ
อันนี้ก็เป็นวงวาไรตี้
อันนี้ก็
ดูทันสมัยขึ้นค่ะ
อืม
เสื้อผ้าปีนี้ก็ได้มีส่วนร่วมบอร์ดให้ครูชาติออกแบบให้แล้วก็ตัดเย็บให้แดนเซอร์ด้วย
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเก้าสิบได้
เก้าสิบเลยล่ะ
จึงเลย
แค่ทุกโชว์เลยล่ะ
รอชมนะคะ ไม่ผิดหวัง เข้ากลุ่มไปแล้ว กลัวฝนมากๆขอให้ปลอดฝน
กลัวแทนอีสานนครศรีอยู่เพราะเราเราไม่ได้เปิดวันนี้ไงอีสานนครศรีวันนี้ไง
อืม
ป้าชายอีสานนครศรีมาเห็นคาแค่แน่แท้
ฉลุ
เก่าสั้น
ยิ่งป่า
<laughs> เดี๋ยวกำลังจะ พี่หนุ่มเชือกมัดเรือ
แฟนก่อน
ห้ามลง ห้ามลง ต้องลบทิ้ง ไม่ห้ามถ่ายคือตอนขณะที่ซ้อมแสดงการแสดงแต่ฉากก็พอได้ได้อยู่เออ เราไม่หวงหรอกเพราะของเรามันของ original เรามันอลังการไม่ใช่อจอ เบอร์คันเดเวลเนาะคันเดเวลเนาะ เห็นบ้านี่เห็นบ้านี่ กระจกมันด้วยนี่เอาอันนี้แกะอันนี้ยังวะกันลายยังวะ แกะแล้ว แกะกันลายหรือยัง อ๋อ ครูชาตินึกว่าไม่แซมพอนะ ไปหาบาเรา โอ๊ย พวกเราชาวคณะ เป็นไงบ้างสาวๆ
ไม่ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้กำลังไข่อยู่
โอ้ ใครก่อนนะ
แม่ไข้หวัดเฉ
อ๋อ
ยๆ โดนโดนฝน
อ๋อแต่บอสไม่ไม่ได้กลัวอะไรนะ
ไม่กลัวเลย
แต่เป็นอะไรไม่ได้เพราะบอสก็ไปงานที่นี้
สลับสลับกันเป็นค่ะ
สาวๆเก่งมากใกล้ได้ยังกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เอ่อให้ให้เจ็ดสิบ
ให้ตัวเองเจ็ดสิบเนาะ
เจ็ดสิบแปดสิบค่ะ
เออ
เพราะว่าเมื่อวานลองใส่ชุดรอบแรก
กระบะก็ปิ้นหน้าปิ้นหลังอยู่
ใช่ค่ะ
ไม่เธอต้องดัดให้มันตามตามทรงร่างกาย
ตอนนี้เจ็บข้างล่างไปหมดแล้วค่ะ
อ่าไอ้อันนี้ใช่ไหมเราเราดัดแล้วเราก็เขียนชื่อตัวเองไว้ดัดตามหุ่นเราผู้ใด ก็จะไปยูตาม อันนี้ห้อง อันนี้เดสเดสเซตชายชายเสี่ยวหมีเกียว โอมพร้อมป่ะ ของเราไม่อ้อจอนะของเราคุ้มค่าเจ้าภาพจ้างอยู่บุย ปา
ผมก็จะต้องคิดอะไรครับวัด
เอ่อปุ๊กลงมา
เอฟซีบอกว่าอยากซอคิตาเลดีวะ สงสารคนขึ้นฉากพะนะ ผมก็สงสารนั่นผู้ร้องเพลงอยู่
บล็อกนี้เสร็จแล้วเราทำอะไร
ส่วนกัน
อันเนี้ยส่วนเร็วใช่ไหมสองแปด
ครับผม
คุยต้าใช้เทปอะไรกับใช้อะไรกันมากับการพันขา
เบื้องต้นก่อนเลยครับเอาอันนี้มาติดไว้ก่อน
รอเลยนี่โอเทปครับพยุงข้อเท้าครับผม
เป็นไงบ้างปีนี้กับการแบกความหวังของ เอฟ ซี ทั้งประเทศ ทั่วโลก
ก็ ก็สนุกดีนะครับว่า
เฮ้ยผู้ชายเราไม่ธรรมดาเราไปขาแมงมุมขาปูมานะ
เก๋มากเพราะว่ามันดูไม่มันดูทันสมัยอะครับสำหรับกีตาร์
เออ
ดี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 ครับปีนี้ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับโตเกียวมิวสิคเราจัดเต็มมากๆบอลแล้วก็ผ้าเห็ดนันเห็ดนี่ไปเรื่อย
ปีหน้าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้
พี่ได้อะไรก็ไม่รู้อีก
เออ
เออ
หิวข้าวไหมนี่ อ๋อ สาวๆฝั่งนี้เป็นไงบ้าง ให้ตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเจ็ดสิบสามสิบยี่สิบแปดสิบ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ป๊าดพี่ตะเล่นว่าเดินจงกรม ชุดเก่าแปดสิบ
เก็บไว้วันจริงค่ะเก็บไว้วันจริง
แล้วตอนนั้น
อ๋อมัน
ตอน
ค่ะ
ตอนแบกกันขนใช่ไหม
มันสิค่อย
ใช่
อันนั้นเพราะเธอต้องรัดให้มันตกตามทรงบางคนไม่เคยใส่ใช่ไหม
ใช่
ก็แค่ ก็แค่ใส่แล้วมันก็มันไม่ได้ไปเงื่อนไว้ข้างหลัง แต่ว่าใส่มันต้องดัดให้มันดัดให้พอดีกับร่างกายเราแม่ ต้องต้องให้ดัดช่วยกันแล้วมันจะตามทรงเรามันจะไม่เจ็บเลยมันจะเบา แต่อันนี้มันเจ็บเพราะว่าเหมือนมัน
เงือกไป
มันลัง
ใช่
ไปแจ็คสิบเดือเดียงดัง
หลวดมันบ่ตามบ่ตามหุ่นเท่า
เดินเด้งดัก เมื่อวานมีพึ่งด้วยนะคะพึ่งสีชมพู
เอาทำไมตาตุบตาปูจังอะ
โอกหักค่ะ เปลี่ยนเปลี่ยน
จักเอาเต้นชูมือจักเอาอะไรโอหักเงือดเงือด
นี่แหละค่ะเต้นบดสนใจเขาเขาก็เลยป่า
งานเต้นนี่แหละค่ะ เออ
ตั้งมัน
เอา
เอาเอา
โอ้ให้แม่ให้อีก
เปลี่ยนเปลี่ยนความตั้งใจ
ตั้งใจ
ต้องน้องได้บ่โอ
ของน้อง แล้วนะคะ
้
เจอกันนะคะวันที่แปดค่ะ แปดตุลาเจอกัน
เมื่อไรต้องเข้าไม่นี่โอ้เต้นหนักขนาดนี้
มาให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะแปดตุลาคมค่ะ
เต้นอะไรไม่ไม่ได้พักไปแต่
มีแต่คนสวยๆ
พักอยู่ช่วงตลกช่วงบอสพูด ช่วงรวมศิลปิน
โอเค
เดี๋ยวบอสพูดนานนะ
ได้ค่
เออ
ดีมากเลยค่ะเปลี่ยนชุดพอดีเวลาเปลี่ยนชุดค่ะบอส
ะ
เออ
บอลพูดสักครึ่งชั่วโมง
สาวๆพี่น้อง
กดบัตรค่ะแม่แม่ร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะ
สาวๆ
กดบัตรนะคะ
หนึ่งสองเก้า
ลุ้นอะไรถ้าเกิดซื้อซื้อบัตรลุ้นอะไร
ไอโฟ
ไอโฟน
น
ออนไลน์เดี๋ยวบันนี้
ผู้ใดอยากได้ไอโฟนเด้
ออนไลน์ได้ค่ะ
หน้างานก็ได้เนาะ
อพี่น้องเด้อบัดที่นี่ต้องซื้อหนึ่งบาทหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทคุณมีสิทธิ์รับไอโฟน
เข้ากับไปซื้อบัตร
ได
ค่ะ
้ ถ้ากลัวกลัวเขาว่าแบบบังเอิญเธอบังเอิญเธอได้เองใช่ไหมก็ให้ใครเพื่อนซื้อให้ใครได้ญาติซื้อให้ไหม ใครจะคล้องได้มันก็สิเอ้ย ล็อกรางวัลไหมนี่หรือหรือไม่เกี่ยว
ก็ไม่เกี่ยวนะดวงใครดวงมันค่ะ
ไม่เกี่ยว เนาะเพราะเขาโจทย์เนี่ยเขาโจทย์ในไฮเนาะ
แมนพวกนุกกับสื่อคือกัน
เออโอเค
เป็นตาบอได้เดี๋ยวค่ะซึ่งหนูบ่หมาน
ใครจะไปรู้เอามันบล่ะ
เนาะ
ก็อาจเป็นไปได้
ห้าสิวะว้ายใจล้มใจโทรศัพท์ไอโฟน
เลือด
ยี่หลีเด้อ
<laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนความตั้งใจของน้องได้บ่ ก็ได้กินน้ำเย็นแท้ไปแต่แซ่บแท้ ไปซื้ออยู่ไหน บอสอยากกินน้ำเย็นๆ ไม่รู้ หนูกินน้ำอะไรนะ ไม่ซอนติ ก็จะกินอย่าง ก็คืออยากยังไง ว่า
พูดอะไรครับ เอ้า มันไม่ได้พูดเลยเลย ผมไม่ได้พูดนะครับพี่หนุ่มแกล้งผมจริงๆ จริงครับบอส ผมอยู่นี่ ผมรักที่นี่แล้ว
เขาเสียหน้าแล้ว ติดคุกสิบปีเด้อไม่ได้ออก
แล้วบอสอยู่กับผมถึงตอนนั้นไหมล่ะ
กูอยู่นี่อยู่แล้วกูจะไปไหน
อยู่แน่ครับอยู่แน่
โอมเขา เขาปังอยู่แล้วเขา ดูสิเขาผอมเขาหล่อขึ้นกระด้อ
มาอยู่นี่ผอมแน่นอน
ก็อ้วน
อยู่เป็นขับ
มันเต้นหลายมันอ้วนแล้วเนาะ อืม
มันมีซิกแพคแล้วนี่ซิกแพคขึ้นแล้ว
ไหนดูสิ
อันนี้โตโย่ครับไม่ใช่โตโน่นะ
อันนั้นนี้ตัวโตโย่อันนั้นโยโย่
โอ้โหแล้วนี่ครับ
เก่งโย่
อันนี้ อะไรนี่
นั่นเหรอ ครับ
ให้กำลังใจ เด็กหน่อยโตเกียวมิวสิคเขานำ ให้กำลังใจเด็กหน่อยโตเกียวมิวสิคด้วยนะครับผม ร้อยยี่สิบเก้าบาทครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับ สวยมาก เดี๋ยวดูหนังโป๊เด้อคุณเต้ย เราจะมานี่นะครับ นี่นะครับ เมื่อใดจะได้ดูไฟแสงสีน่าจะวัน ที่สี่ พรุ่งนี้นะครับสี่หรือห้า ครูชาสู้ๆ อันนี้คืออะไรแมนแฟนเหรอ
แล้วขึ้นไปนี่หว่าไปแกไปข้างล่าง บอดเอิญ
ซื้อน้ำมากินนะ
เอาน้ำอะไรครับ
โออิชิขวดใหญ่
ไม่ใช่ขวดใหญ่
รสข้าว
อยู่ใส่มือนี่รถตัดไป จะว่ารถผมเสียใส่พวกครับ
เอา
เขาชี้ไปจอดให้แล้วพูนอยู่ไปหา
คุณแม่เขาหน้าใสเนาะ
ไม่แกใส่ชุดนี้เหมือนนักเรียนจริงที่ไอเหมือนนี่มาก็เลยไม่กล้าทักใช่
มีความรักหรือเปล่า
เออ
มีความรักหรือเปล่า
ส่วนนะครับมันออกตัวไว้ข้างนอก เมื่อกี้ซื้ออะไรเพิ่ม เอาจริงๆนะบอสน้องโอมันมันผอมลงมันน่ารัก
รอ
ตอนที่อยู่ฟินคลับเนี่ยมันหน้ามนมาก
อืม
ผอมลงมาก
นี่หล่อจริง มีเสน่ห์ขึ้นมามากเลยอ่ะ
ใช่ผอมลงมากๆ แต่ว่าสู้โตโย่ไม่ได้นะ
อันนั้นเขาทั้งหุ่น ห้ามถ่ายรูปภาพวิดีโอแต่บอสถ่ายได้นะครับ ถ่ายได้แค่บอสนะครับ
บอสครับ คันนี้แรปไหมลืมถาม
อะไรนะ
คันนี้แรปไหม
ไม่รถลำโพงไม่แลบ
เอาแค่สามใช่ไหมหลักๆคือสาม
แมน
คันนี้แล้วก็ฉากชุด
แมนสองอะไรกันพอ
เป็นสามคัน
เดี๋ยวรอคุยกับสปอนเซอร์ก่อนว่าเขาจะช่วยเรายังไง ถ้าเราอยากเอาเขาอยากเอาเพิ่มก็ได้แต่เดี๋ยวขอเพราะเขาต้องเป็นคนจ่ายดิ
ใช่ไหมเขาเลยถามว่า เขาก็อยากอยากใส่มันเป็นที่เดียวกัน
ได้เดี๋ยวเขาขอเพิ่มคันหนึ่งกับ
รถรถเวทงเวที
เท่าไหร่คันเท่าไหร่
ค่าเอาหลายค่าเนี่ยผมจะขอราคาพิเศษครับพี่เอ
พอปกติไซส์ไซส์นี้เท่าไหร่
ที่เขาเสนอมาคันหนึ่งมัน
คร่าวๆ
หมื่นกว่าบาทมั้ง
อืม ฉากงามนี่เป็น
สวยมากขึ้นไฟมากสีเนี่ย บอกงงเลยว่าถ้ามันเขาสีมักเป็นไล่กระนงกระนกไล่นันนีนนไล่ไทยมันบอ
ของเราไม่
อันนี้สไปเดอร์แมน <laughs> ไล่
สไปเดอร์แมน
มันแปลกมองนี่ล่ะอันเนี้ยไอ้ตรงนี้คือคือเกาะที่ที่ไอ้นั่นถือ
เออ แมน บินกี่โมง น่าจะช่วงสองทุ่ม
หามุกไว้เจ้าจะไปอาบน้ำ
ต้องไปหาน้ำตาล มีของมีมีมีตัวออกน้ำตาลอยู่ เขาจะเข้าไปออฟฟิศเดี๋ยวจะไปส่งไข่บ้านี่
ไปได้ครับ
ต้องไปส่งออฟฟิศเด้
ครับ
นิกกี้อยู่นี่ล่ะนิกกี้จะไปใส่
เอาผมว่าไปเหมือนได้สแตนบายอยู่พุ่นเด้แล้วก็พาสแตมไปคอนเสิร์ตเด้
อ๋อสบายอยู่บ่ก็บ่สบาย
ได้
อ๋อไปคอนเสิร์ตใช่ไหมวันนี้
เพราะว่าพี่แซมพ่อแม่เป็นตัวแทนไป
การการ
อันนี้ก็จะเป็นช่องว่างๆเป็นจอนะครับกลมๆนี่จะเป็นจะเป็นจออยู่ข้างในจะเป็นจอ แอล อี ดี กรอบรูป ทุกกรอบอันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งกรอบ หนึ่งกรอบสองกรอบสามกรอบจะเป็นจอ แอล อี ดี นะครับ ตอนนี้จอทยอยเริ่มติดกันแล้ว ใคร ใครพิมพ์แชทอ่ะบอส น่าจะมีคนเล่นแอปน่าจะมีคนเล่นมือถือบอสเมื่อวาน ใครเล่นวะ มันมีคนเล่นน่าจะน่าจะเบนมันเล่น ล้วนอยู่ จ้า บินสองทุ่มพี่น้อง อีสานเขาอยู่ทางไหนไปทางนี้บ่ คืนเครื่องพี่น้องเอ้ยคืนงอสิไปจันทบุรีเมืองเศร้า สิบโมงบ่ได้เลย ชาเชิงเซา แม่คิดว่าไงบอสิได้บอกไว้อันนี้แต่ว่ากับข่าวกับบอกมาได้ว่าจะเดี๋ยวว่าแบกดอก คาราบอฮอนไงฉันจะบอกมาเดี๋ยวไว้นะตั้งสิก็ต้อง นึกภาพออก
สรุปอย่างนี้กับพี่ปุ้ยนะ
พี่น้องมาเด้อ กรวยเตรียว เบื่อมือพี่น้องพออยากอยู่อยู่ เรียกว่าแต่อีสานนครศรีบ่ได้ไปพี่น้องแต่ของเจ้าของกับบ่ได้เบิ่ง เรื่องต่ำเมื่อหลัง ส่งลีโอซีแกมไปนะ วืดไป โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ขออนุญาตลงไลฟ์สดก่อนขออนุญาตใช้แบบก่อนนะครับ